ว้าวว้าวเย้ในเวลาตะลุยรอบโลก <coughs> โอเคเสียงปกติแล้ว อืม สวยแตกหนึ่ง โดน อืมอย่างไงนิดเดียวเองนิดเดียวเองนิดเดียวเอง อืมสวย อะไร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 มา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  เยอะว่ะ เยอะจริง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 อะไรจริง อืม โอเคมา เออเรียบร้อยกูแตกยังยังพอนี่ได้อยู่ สวยสวยตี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 เออ อืมไปจัดการไป เฮ้ยไม่ตาย เออกูไม่อยู่อ่ะอยู่ทำไมอ่ะบ้าเปล่ามีมีวีล่า โอ้โหนั่นไงกูบอกแล้วว่าอย่าไป เชียวจัดการยังไง อืม โอเคได้ได้ shutdown เฉยเลย เอ้าเชี่ยเออ bye bye สวย มาพอดี โอ้ สวย ulti มาแล้ว ulti มาแล้ว เออ เอาดิเออตีมาตีมา enjoy ครับผมโอ้ยคือตายไม่โอเค เกือบตายเกือบตายเกือบตาย เออเฮ้ยเฮ้ยคลิปคลิปคลิป คลิปป่าคลิปป่ามาเอาดิเขียมาคลิปป่ามาคลิปป่าแล้ว อืมไม่ไหวว่ะไปเถอะ ulti ไม่มีอ่ะ ulti ไม่มี ulti ไม่มี ulti กูไม่มีนะกูบอกไว้ก่อน ulti กูไม่มีนะ ชิบหายกูไปแล้ว bye bye ไปดีกว่า ฮันแน่ ฮันแน่ ฮันแน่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 ไอ้เหี้ย อันแน่เออตีมาสวย เออสวย บอกกับไอ้กระสุนปืนมันอะ เอาเลยเอาเลย ไอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวก็ได้ชุบได้เนาะอืม โอ้โห กูเลยเครียดเลย สวย สวย อืม ได้ไหม ได้เนาะ ได้แหละ ไป มาบุ มันมา มันมา อืม สวย
ในของเราถูกโจมตี
ขี่กูไม่น่าใช้เลย Goodbye my friend โอ้ย บ๊ายบาย ไป
ยังไม่
ไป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 
An ally has been defeated.
อีกฝั่งก็ได้มัน อีกฝั่งก็ได้
skill ultimate
เย้ เหมือนอะไรหายหายไปนะ อ่ะกดไป
An ally has been defeated.
สวย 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 โอ้ ว้าว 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 triple kill เลขสองคนหายไปไหนวะ <laughs> ก็โอเคอยู่ จบสวย อ่า เรียบร้อยชนะแล้วแบบเป็นไงบ้างครับผม ถึงการเล่นโซโล่จะบางคนจะหงุดหงิดกับการชุบชีวิตก็ตาม แต่ก็ต้องทำใจได้ เพราะเนื่องจากว่าผม solo rank แถมเพื่อนบางคนมันก็ไม่รู้ skill ของผม แล้วก็ไม่รู้จังหวะด้วย เพราะเนื่องจากว่าผมไม่ได้สื่อสารกับพวกเขา ก็ต้องทำใจหน่อยนะ เออ ช่างมันเถอะ เพราะยังไงถึงผมเล่นไปยังไงก็โดนด่าอยู่ดี ฮะ Commander ไอ วี ชุดนี้ค่อนข้างปัด อ่า อ่า ค่อนข้างเล่นยากหน่อย เพราะเนื่องจากว่าคนมัน แย่งกันเยอะ โอเคเนาะ ทุกคนเจอกัน โอ้โห ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า โอเค เจอกัน